เรามาดูกระเป๋าอเนกประสงค์นะคะ จากเศษผ้านะคะ กระเป๋าอเนกประสงค์จากเศษผ้าค่ะ มาดูนะคะว่าจะทำอย่างไรบ้าง กับเป็นกระเป๋าใบเล็กๆแต่ว่าจุ ค่ะจุมาก อันนี้ก็ทำขึ้นมาเองนะคะจากเศษผ้านะคะ อันนี้ด้าน นี่จะหมุนให้ดูนะคะ จะหมุนให้ดูนะคะ กระเป๋าอเนกประสงค์ใส่ได้ทุกอย่าง ผ้าเสื้อผ้าก็ใส่ได้ นะคะจับอย่างนี้ก็ดูเป็น ใบเล็กๆนะคะ นี่ วิธีทำมันก็จะอันนี้จะเป็นผ้า ปาเตะนะคะอันนี้จะเป็นผ้าปาเตะ ค่ะผ้าปาเตะ จะแกะให้ดูแกะให้ดู เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็จะเป็น ทำกระเป๋า ไม่เล็กมากอะ แล้วก็ ทำกระเป๋าต่างหาก แล้วก็มาเย็บติดนะคะแล้วก็มาเย็บติดตัว นี่มาเย็บติด แล้วมาเย็บติดกับชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะใบเล็กๆนะคะ ก็จะมาเย็บติดกับชิ้นนี้เหมือนกันนะคะก็จะเย็บติดกับชิ้นนี้เหมือนกัน ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันแต่จะเป็นเศษผ้านะคะ เราไม่ได้ใช้ผ้า อันนี้ของเราเรา ให้ดูข้างในตัวเล็ก ตัวเล็กอันนี้ ก็จะเป็นอีกซอกหนึ่งนะคะใส่ของได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกซอกหนึ่งใส่ของได้ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าข้างใน ก็จะมีซิปนะคะ ก็จะมีซิป อันนี้จะเป็นมีซิปรวมแล้ว 1 2 3ช่อง 3ช่อง กระเป๋าใบนี้จะมี3ช่อง แล้วก็จะรวมกับช่องนี้อีก เป็น4ช่องนะคะช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้อีกเป็น4ช่องค่ะ4ช่องนะคะ ไปช่วงนี้จะเป็น4ช่องนะคะ ช่องนี้ใส่อะไร ดูซิว่าช่องนี้ใส่อะไรอยู่ จะเป็นอยู่ แล้วก็ ช่องนี้ ช่องนี้ก็ใหญ่นะใบเท่ากันแหละกับตัวใบนั้น นี่ก็จะมีนี่ก็อีกช่องหนึ่ง นี่จะอีกช่องหนึ่งก็เราจะเย็บ ตีนตุ๊กแกนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแก นะคะ เดี๋ยวจะเอาเราให้ดูดีๆ จะเอาให้ดูดีๆถ้าเป็นช่างอาจจะทำได้เลยนะคะ ช่างจะทำได้เลย จะแกะให้ดูให้ดี นี่นะคะมันจะเป็นในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้กระเป๋าจะเป็นในลักษณะนี้ นี่ กระเป๋าสี่เหลี่ยมธรรมดา สี่เหลี่ยมธรรมดาอยู่ข้างในจะมีของ สี่เหลี่ยมธรรมดาธรรมดา แต่เราก็จะเย็บแค่อันนี้ก็จะเย็บติดข้างนะเนี่ย ข้างอันนี้จะเป็นข้างเลย ข้างก็จะเป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่ง ที่มาเย็บติด เราเนี่ยกระเป๋าใบนี้ก็เหมือนกระเป๋าใบแรกเลย นี่จะมีกระดุม จะเป็นกระเป๋านะคะกระเป๋า หนึ่งช่องสองช่องอันนี้จะเป็นตีนตุ๊กแก ตีนตุ๊กแกก็จะเป็นอันนี้ แต่นี่อีกช่องหนึ่งนะคะ นี่อีกช่องหนึ่งจะดูเข้าใจไหมดูไปก่อนถ้าสนใจอยากจะทำก็ เดี๋ยวก็มิ้นมาเดี๋ยวจะสอน วิธีทำนะคะอันนี้ก็จะอีกช่องหนึ่งนะคะช่อง กระเป๋าอีกใบหนึ่ง ข้างนี้จะเป็นอีกใบหนึ่ง นี่ เดี๋ยวอันนี้ก็จะมีช่องเล็กๆนี่ ช่องเล็กอาจจะเป็นใบเล็ก เศษผ้าทั้งนั้นเลย นี่ใส่ปากกาได้ ช่องเล็กนี่ใส่ปากกาได้ ใบนี้ก็จะมีตีนตุ๊กแกติด นี่ก็จะเป็นช่องเล็กอีกช่องหนึ่ง นะคะ โอ้ เยอะแยะช่องมีเยอะแยะเลยอะมีแต่ช่องเลยทั้งนั้นเลยด้านในนะคะดูด้านในนี่ ดูด้านใน ด้านในเราก็จะเย็บมีกระเป๋า นี่ด้านในเราก็เย็บกระเป๋าติด เศษผ้าด้านในนะนี่กระเป๋าติด กระเป๋าใบนี้ นี่กระเป๋าใบนี้จะมีซิป มีซิปนะคะใบนี้มีซิปใบนี้ใบสำคัญนะคะ ใบนี้ใบสำคัญ ใส่ อันนี้ได้ ใส่เงินใส่อะไรได้นะคะใบนี้ นะจะมีซิปปิดเลย มีซิปปิดไม่มีใครรู้ว่าข้างในนี่มีอะไร นะคะ แล้วเราก็จะมามีอีกเล็กๆอีก มีเล็กๆอีกเศษผ้า ทั้งนั้นเลยที่เราติดข้างในนี่ นี่กระเป๋าอีกใบหนึ่งนะคะ กระเป๋าอีกใบหนึ่งซ่อนอยู่ใต้กระเป๋าใบนี้ กระเป๋าใบนี้ก็ใส่บัตรได้ นี่ใส่บัตรได้นี่ใส่บัตรได้นะคะ มีหลายช่อง มีหลายช่องเลย ในกระเป๋าใบนี้มีหลายช่องนะคะ กระเป๋าใบนี้มีเยอะกระเป๋าเล็กๆเยอะคือกระเป๋าอเนกประสงค์ไง คือทำอเนกประสงค์อะถ้ามีกระเป๋า กี่ใบเราก็ใส่มาได้นี่ ข้างในกระเป๋านะคะ ก็จะใส่ของได้นะคะ ใส่ของได้เลยข้างในแล้วก็กระเป๋าเหรียญใส่ได้ ใส่ผ้าก็ได้ พวงกุญแจ ใส่พวงกุญแจไว้ ไม่ได้นะคะใส่พวงกุญแจได้ แล้วก็ นี่ กระเป๋า ด้านหลังไม่มีอะไร ด้านหลัง ผ้าพื้นเฉยๆผ้าปาติ ถ้าเศษผ้า เศษผ้าที่เราเอามา ประดิษฐ์ประดอยอะ ทำ นี่ ก็เยอะแยะ แต่เวลาถือไปไหนหิ้วไปไหนนะคะ นี่ ใบเล็กๆเอง ใบเล็กๆเองนะคะนี่ ใบเล็กๆ แต่จุ กระเป๋าใบนี้ใบเล็กๆแต่จุ จุมากกระเป๋าทุกใบจะ ข้างนอกจะมีตีนตุ๊กแกจะมีกระดุม แปะติดนะคะ กระดุม แม่เหล็กอะ นี่ด้านหลัง ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้านะ กระเป๋าเล็กๆเยอะแยะเลยนี่เป็นสาย สะพาย โอ้ยใส่ โทรศัพท์แล้วก็ใส่ power bank ใส่เสื้อคลุมได้ตัวสองตัวใส่ ได้ เยอะแยะ ใส่ได้เยอะแยะ เราเวลาสะพายเราก็มาสะพายอย่างนี้ก็ได้ ใส่ได้เยอะแยะเลย นี่นะคะนี่นะคะ กระเป๋าอเนกประสงค์ค่ะ อเนกประสงค์ใบเล็กๆใบเล็กๆจากเศษผ้า จากเศษผ้า จากเศษผ้าของเรา วิธีทำแล้วก็เดี๋ยวก็จะสอนอีกทีหนึ่งมันหลายขั้นตอนนะคะแต่ก็ทำไม่ง่ายแต่หลายขั้นตอน